หลังจากนี้ก็จะเป็นอ่าพระ
เป็นเป็น
ทองคำไหม
อ่าก็จะเป็นอ่าพระหลังปีสองพันห้าร้อยแล้วฮะ
หรือว่า อ่าครับ
ผมก็จะพูดถึงหลวงพ่อพานแล้วกันครับ
ครับอืม
อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเหรียญหลวงพ่อพานวัดปุกสังก่อนฮะ
ครับ
อ่าวันนี้ที่ผมหยิบสองเหรียญนี้มาให้
อืม
ก็คือสองเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญรุ่นแรก
ครับขออนุญาต อืม
ที่ ผมอ่าผมขอเอ่ยชื่อพี่พี่พี่ท่านหนึ่งก็คือพี่พี่วิรัต
อ่า ครับ
อ่า
พี่เวท่าพระจันทร์
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
พี่ <laughs> คือต้องบอกว่าคือพี่วิรัตอ่าชื่อพี่พี่วิรัตอาสัญจรหรือเขาเขาใช้นามแฝงกันว่าพี่วิรัตบางยี่ขันในสมัยก่อนแต่ตอนนี้คือคือคือแกเนี่ยเป็นคนที่
<laughs> ครับ ครับ อ่าครับ
นำพาหลวงพ่อพานเนี่ยเป็นที่รู้จัก
ฮะ
เพราะว่าพี่วิรัตเนี่ยแกแกเก่งเรื่องของอ่า พาพาหลวงพ่อพานเป็นที่รู้จักทำหนังสือ
อืม ครับ
ทำให้ข้อมูล พาหลวงพ่อพานเข้าไปอยู่ในโต๊ะงานประกวด
อืม
อ่าเป็นการเผยแพร่อย่างหนึ่งแล้ววันหนึ่งแกก็
ครับ
อ่าเลิกเล่นพระแล้ว
อืม
แกก็ไปทำศูนย์ปฏิบัติธรรม
ครับผม
อยู่ทางภาคเหนือ ผมอะด้วยความที่ว่าชื่นชอบอยู่แล้วเพราะแกรู้
อืม
เพราะว่าวันที่ผมเล่นหลวงพ่อพานครั้งแรกเนี่ยผมโทรหาพี่เขาเพราะสมัยก่อนยังไม่มี Facebook ยังไม่มีการสื่อ
ครับ
โฆษณาในในในแพลตฟอร์มแบบ Facebook Instagram Line ไม่มี
อื มใช่ใช่